สุขสบายดีสบายดีและสวัสดีพ่อพี่น้องเนาะ FC กันเมื่อสุขุสู่คนเด้อพ่อพี่น้องเลยเนาะ มื้อนี้ก็เดินทางมาไกลพอสมควรพี่น้องเลย กะบ่สิพ้องก็ไปลงสู่ลงคลิปสมื้อนี้เนาะกะยากเวียกยากงานพี่น้องเลยกะ ฮอดฤดูหน้าแล้วเนาะกะเฮ็ดไร่เฮ็ดนาพี่น้องเอ้ยหว่านข้าวหว่านกล้าเนาะ กะใกล้สิกล้ากับสิยาวและใกล้สิดำนาอีกแล้วพี่น้องเลยกะสิได้โจะคลิปอีกแล้วเนาะ บ่าวสีพองกะบ่ได้บอกในคลิปเลยว่าบ่าวสีพองเฮ็ดเวียกเฮ็ด ไร่เฮ็ดนาเนาะกะบ่ได้บอกทาง FC เลยพี่น้องเอ้ย มื้อนี้บ่าวสีพองก็ได้มีโอกาสมาถ่ายคลิปเนาะ กะมากับ หมู่คือเก่าพี่น้องเอ้ยกับ ทีมงานเมื่อก่อนกันเนาะเมื่อก่อนก็ เคยไปถ่ายคลิปนำกันเนาะพี่น้องเอ้ย ก็มีทางลุงใหญ่และบ่าวศิลาดเนาะก็ เฮาก็สิเข้าไปทับ กับบ่าวศิลาดพี่น้องเอ้ย โอเคก็เข้าไปเบิ่งไปชมกันเลยพี่น้องมาทุ่งไร่ทุ่งนาเนาะพี่น้อง ท้องฟ้าก็งามงามเนาะพี่น้องเนาะ แดดแห้งฝนบ่ตกจักเทื่อพุ่นน่ะ กะบ่ได้ตกบ่โดนเติบแต่ฝนกันเลยเนาะพี่น้องเอ้ย กะ มื้อนี้เข้ากับบ่าวศิลาด อ๋อมาฮอดทางงานน้องรจนาพี่น้องเอ้ย มา แวะลิ้นน้ำน้อง
หลานบ่
สบายดีอีกเทื่อหนึงเด้อพอเด้อ สบายดีอีกเทื่อหนึงสบายด
เขาแม่เขาโรงพยาบาล
ี ว้าแม่ได้
แถมมาส่งมามีผู้เอา
ลูกน้อยเนี่ยบัดนี้เนาะ
ลูกน้อย
หลานบ่คือว่าได
เป็นงอกเป็นงอกเลยเถอะมดลูกว่าเขาสิเขาผ่ายังพันได้เขานี่
หลาน โอ้
เอ้าแม่เพิ่นเป็นหยัง
มันก็ผ่าออกเลยนี่
โอ้ผ่า
เอาผ่านี่ออกเขากวดเขาเฮ็ดนั่น เป็นอันน่ะมดลูกเป็นงอก
โดยโดย
ใหญ่แล้วว่าไปกวดไปกลับเมื่อบัดนี้ว่าใหญ่แล้วว่าสิได้ผ่าอีกบาดสองนี่ว่ะ
วันนี้แหละแม่เพิ่นยังนอนอยู่โรงพยาบาลอยู่
ยังบ่ได้ผ่า
โอ้ยังบ่ทันได้มา โดยโดยอ่ะเป็นกำลังใจให้
หาก็เอาลูกมาส่งเลยนี่
เพิ่นเนาะ
เอาลูกมาส่งให้แล้วบ่มี
เจ้า
เพิ่นคลอด
ผู้เอาแล้ว
โอ้ก็เลยมาให้แม่เลี้ยงไว้ก่อนบัดนี้
มาแม่เลี้ยงมาก่อนซ้ำๆออก
หากแต่ว่าแม่เพิ่นสิเตรียมผ่าได้บ่
เยี่ยมวันที่ 29
เตี้ย
วันที่19ก็สิได้ผ่าตัดเนาะ
จะได้
เป็นกำลังใจให้เด้อเด้อสู้ๆเด้อเนาะ
ถือว่า พักฟื้นอยู่พุ่นเนาะเป็นนัดมื้อนัดวันอ่ะไปตามทั้งน้องเพิ่นกันเนาะ
อยู่โรงหมอ น้องรจนาอยู่แล้วว่า
อยู่
น้องรจนาบ่
โอเคจ้ะสิไปทักทายน้องรจนาเพิ่นก่อน บ่ได้
น้อยหลายเด็กน้อยในเฮือนบ่
เออ
หลานแม่นบ่
โอ้ลูกหลานจะเชียวแม่นหมดบ่อันนั่งอยู่หั่นน่ะ
แม่นเบิดอันนั้นน่ะเสื้อผ้าผู้ใหญ่น่ะลูก
แม่นหมดเลยเนาะ
หลาน
ลูกหลานเพิ่นก็หลายพี่น้องเอ้ย
ถ่ายทางน้องเพิ่นนี่แหละพี่น้องเนาะ
ผู้เดียวกับน้องรจนา
น้องรจนาบ่
นั่นแหละ นี่ค่ะรจนา
สบายดี
ฝากกันติดเกมเลยเนาะ
เนาะ
อ๋อนี่เกมยังลูก
ฟรีไฟ
Free Fire ยอดฮิตเลยพี่น้องเอ้ย
เป็นยังเป็นยังเนาะ เป็นอากาศ
ทักทายน้องรจนาก่อนนะสบายดีน้องรจนา
สบายดี
เลยมาเด้อ
คือ เป็นเปี้ยบ่
เป็นเปี้ยแล้ว เป็นเปี้ยถ้าเป็นรอยกับทางฮักอันนี้เป็นเปี้ยแต่ น้อง
คือเป็นตั้งแต่เกิดบ่
มันจะเกิด
อ๋อจักปีได้เด่นนะ
15 ปี
15 ปี ในเป็นสาวแล้วเนาะ ว่าก็ยังหำยังเฮียนอยู่บ่
บ่
ออกแล้ว หรือว่าบ่ได้เฮียนได้บ่
ออกแล้ว บ่ได้เรียนเลย
ได้ซะเนาะมัน เพราะว่า ไปบ่ได้บ่นะ
โดย
อ๋อแม่นแล้วเนาะ
ก็ย้อนสาเหตุเพิ่นไปบ่ได้นี่แล้ว
ย้อนสาเหตุ ไปบ่ได้เนาะ
เนาะเพราะว่าเพิ่นพิการข้อซะเนาะ
โตละอย่างก็ตีนนะโพงอยู่ระบาดไปบ่ได้
เบิ่งเนื้อบ่สิละตีนนั่นล่ะข้อตีนนั่นล่ะ
บ่ได้เจ็บบ่นะ
ตีน
เจ็บอยู่บ่
เจ็บอยู่บ่ดีนะ
มันยังบ่เจ็บ
บ่เจ็บ
บาดเนี่ย
อ้าว
ใกล้สิ
บัดไปนี่เด้ซะ ย่างบ่ได้อยู่พอกระเทือบบ่ได้อยู่บ่
บัดคันบัดย่าง
อ๋อ
ย่างได้ก็บ่ไกลเนาะนี่เนาะ
โดย
เดี๋ยวน้ำหนักเฮาก็เริ่มหนักขึ้นแล้วย่างก็ลำบาก แน่นะ
อายุ15 ปีพี่น้องเอ้ยเนาะเป็นเปียเป็นรอยเป็น อ่าโรคอะว่าเป็นพิการเนาะว่าสิพ้อง
แม่นพิการ พิการตั้งแต่พุ่นละแต่เกิดพุ่นละ แต่ว่าตีนงอไปซี่เลยเด้ก็ซี่เลย
กินข้าวบ่มื้อนี้
กินแล้ว
ฮะเอ้าว่าซื้อเพอว่าให้อยู่น่ะแล้วได้ซะเอามื้อเนาะ <laughs> เอาหยอกพี่น้องเลยเนาะ
<laughs> กินได้อยู่แล้วเฟอนี่บ่ได้ค้ำอย่างที่เนาะ
เพอได้อยู่บ่
กินได้กินได้อยู่บ่เฟอ
โดย
ได้เนาะ
แยกน้ำเพอแยกน้ำมาให้
แยกน้ำแยกตอนมาให้ได้นี่
แยกน้ำแยกตอนนี่นะ เด้อ
เคยกินอยู่บ่มากินอยู่บ่นี่
ขอบใจ
เคยกินอยู่บ่นี่
น้องเอ้ยเนาะแวะมาก็ซื้อเพอมาฝากเพิ่น
บ่ค่อยกินเท่าไหร่
บ่ค่อยกิน เป็นหยังร้านขายเฟอบ่มีบ่แถวนี้
มี
มีอยู่
โดย
หากบ่ได้สู่ไปซื้อกิน
บ่บ่มีเงินเลย
อืม
อยู่นำกันจักคนอยู่เฮือนนี่นะ
อยู่ประมาณ11
11 คน ผู้ใหญ่ มีภายในผู้ใหญ่มีแต่เด็กน้อยหรือเปล่า
เพียงมี
ใหญ่ยังพ่อกับแม่นี่แหละ
สอง
โอ้มีพ่อกับแม่อยู่เนาะ โดย คืออันนี่ก็เป็นหลานเบิด ลูกของเอื้อยบ่
โดย
อ๋อ
ถือว่าให้หน้าตะกร้ากับธนวานช่ำอยู่เนาะ
ยังบ่ได้หวาน
บ่อยู่ในไหนคือบ่ได้บ้าน คือว่าหมู่สีดำผู้ดำก็มีเด้นี่เจ้ายังบ่หวานอยู่
แม่
บ่มีจักดูดน้ำบ่หรือว่าใดหรือว่าบ่มีน้ำบ่หรือว่าใด
บ่มีน้ำมัน
บ่มีน้ำเลยบ่ได้หวาน
ยังบ่มีน้ำฝนยังบ่ตกเนาะ
โดย
ตกฝนตกบ่ดีปีทางนี้ฝนตกบ่ดีบ่คือทางบ้านเฮาดำเริ่มดำเลยแหละทางนี้
อยู่ทางบ้าน ทางอ้ายนี่ดำเบิดเลยเนาะ
แม่น
บ่สิละ
ทางบ้านเฮาดำบ่แหละ
เริ่มดำแล้วหักเบิดน้ำเด้อเขาสิว่าก็จะได้มาถ่ายคลิปนี่ก็
แม่นเนาะเฮาก็ถือโอกาสเบิ่งบ้างมาหาถ่ายคลิปแต่ก็มาอัปเดตน้องรจนาเนาะคือตู้พองนี่อันตู้สีพองบ่าวสีพองนี่เพิ่นเคยมาถ่ายเทื่อนึง
เลย เลย มาถ่ายเทื่อหนึ่งแล้วก็มามอบเงินให้ทางเพิ่นนี่แหละ
มีคนเข้ามาถ่ายอยู่บ่นั่นนี่
ประมาณล้านหนึ่ง
บ่
หลังจากนั้นก็บ่มีคนมาถ่ายเลยบ่
โดย
เมื่อก่อนมาเมื่อก่อนเนี่ยบ่ศิลาดเพราะว่ามีทางบ่าวคำไพ่เพิ่นอีกเนาะช่อง YouTube หนึ่ง
อืม
ทางมีผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นมอบหางานให้เพิ่นให้มามอบเงินให้น้องรจนาบ่าวสิพองก็เลยติดเพิ่นมาเลยมื้อนั้นก็
มามอบ มีผู้ใหญ่ใจบุญเนาะแนมเห็นว่าซั่นจ้ะ
มีโอกาสโด ยก็เลยมอบให้เพิ่นก็สงสารทั้ง น้องเพิ่นนี่เนาะหรือว่าสงสารทั้งครอบครัวเพิ่นนี่แหละเพราะว่าทั้งน้องก็พิการตั้งแต่เกิด ไปไสก็บ่ได้คือหมู่เนาะ แต่ว่าจุดประสงค์หลักๆน้องอยากได้ตอนนี้อยากคือแม่นหยังแหน่
แต่ละแนวนะ
ได้แค่นี้
มีหยังแหน่ที่ว่าอยากได้พิเศษอยากได้ที่สุดสำหรับเจ้านี่นะ
อยากได้ ชุดหยัง
ทางครอบครัวเจ้านี่
แค่อยากได้ข่าวกับเพื่อนๆเฉย
อยากได้ข้าว
ข้าว กับแฟมเฟิร์ส
ๆโดย
สำคัญที่สุดเนาะสำหรับเจ้าเนาะ
เป็นได้ข้าวบ่กุ้มกินบ่นะ
บ่
เอาคือว่านาเฮ็ดอยู่กับคือบ่บุกุบนาน้อยบ่รู้ว่าได
นะคนเยอะ
คนหลาย
คนหลาย
โอ้ยเว้าภาษาไทยคนเยอะ <laughs>
เอาบ่เป็นหยังเนาะติด
ติดละครมาจักนี่
เบิ่ง
ติดหนังบ่
คนเยอะไง
โอ้ยติดหนัง
คนเยอะ
ติดหนังบ่เบิ่งช่องหยังจะเบิ่งน่ะ หืม ติดเบิ่งโทรทัศน์บ่
เบิ่งอยู่บ่มี
มีทัศน์เบิ่งอยู่บ่นี่
มีอยู่
โอ้จะติดเบิ่งโทรทัศน์มาจักเนาะคือว่าคนเยอะก็ <laughs> เว้าภาษาไทยอีก จะเว้าภาษาไทยเป็นบ่
บ่เป็น
ฮะ
เราเป็นอยู่
ว่าเป็นอยู่บ่ ว่าเป็นลายบ่ภาษาไทยน่ะ
บ่หลาย
โอ้ได้หน่อยนึง ภาษาไทยเพิ่นก็ได้หน่อยนึง
เคยไปไทยอยู่บ่
บ่
บ่เคยไป
คืออยากไปอยู่บ่นี่ คืออยากไปอยู่บ่ประเทศไทย
คือ
เราคืออยากไปอยู่แต่ว่าก็ไปบ่ได้เนาะ
โดย
สู้ๆน้องหลาย
อยู่ในบ้านในนี่ก็ได้ไปดินทางใดอยู่บ่นะ
บ่ได้ไปหลีค่ะ
มีแต่อยู่เฮือนนี่
โดย
โอ้
หมู่คู่บ่ได้มาดินนำบ่จ้ะ
บ่มีหมู่
หมู่ก็บ่มี
โดย
หมู่รุ่นเดียวบ่ได้มีบ่
มีแต่น้องอย่างเดียว
มีแต่น้องก็ดิ้นกับน้องบ่ใช่เด้อเนาะ
ก็บ่ชน
เออดินโทรศัพท์เนาะดินโทรศัพท์ดิน
หมู่พวกก็บ่ค่อยมีบาด
ทางน้องบ่ได้มีโทรศัพท์เด็กบ่
บ่
เอ้า บัดทางนั้นก็มีโทรศัพท์อยู่แซวอยู่เจ้าบ่มีโทรศัพท์เนาะ
แม่เขาซื้อให้
อ๋อเจ้าก็อยากได้อยู่ว่าจะดิ้นเป็นอยู่บ่
มันเป็น
เคยดิ้นอยู่บ่ล่ะ
เป็นของ
เคยดิ้นอยู่บ่
เคยเห็นอยู่
แต่ตอนนี้มันเพแต่บ่เลยนะจ๊ะ โทรศัพท์เจ้าน่ะ
เขาจับบ่มีบ่มีกินแต่น้ำ
อ๋อ ดินน้ำลาน
โดย
แต่ว่าของเจ้าบ่มี
บ่
อยากได้อยู่ว่าเจ้าก็ได้
อยากได้อยู่
เออ
ร้านเขาดินน้ำเขาเขาป้าดินก็ได้ดิน
อยากก็ไม่ได้
ถือว่าร้านเช่าลิ้นแล้วก็ได้ดินของร้านเนาะ
เลย
คำดินเจ้าเบิ่งมักเบิ่งหยัง หึ เบิ่งหนังบ่เบิ่งการ์ตูนบ่
เบิ่งการ์ตูน
<laughs> ยังเบิ่งการ์ตูนอยู่
เลย
<laughs>
โดนๆเฮาได้ดิ้นเทื่อหนึงเนาะมันหันมันมีหลายๆสิ่งหลายๆอย่างในหั้นแหละในโลกออนไลน์พี่น้องเนาะ
โดย แม่น แม่น แต่ว่าน้องมะนาว เอิ้นแม่นน้องมะนาวน้อง รจนาเนาะโอ้ย แต่น้องคือกันเว้ยมันเลิศ <laughs>
ทั้งน้องบ่ได้เรียนก็เขียนชื่อตัวเองก็เป็นอยู่บ่จ๊ะ
เรียนเป็นอยู่ซื่อก็พอ
เขียนเป็นชื่อเจ้าของ
แต่อ่านออกเลยอ่านออกอยู่บ่
อ่านบ่
มันได้เบิดคนงามมันก็อ่านบอกแนว
แบบกายเอานี่ได้เนาะ แต่ว่าเฮาอ่านให้เขียนนี่บ่ได้เนาะ แต่ว่าเฮากายเฮาเบิ่งเอาจังซี่น่ะเขียนได้
โดย
คันว่าสิไปเรียนก็เรียนบ่ทันหมู่ได้แบบซี้
โอ้เราก็ใหญ่เลยเนาะ
ใหญ่เลยเด้
คำว่ามีความรู้แล้วมีแบบว่ามีเอื้อน้องมีหยังแบบว่าสอนเพิ่มนี่สิเป็นอยู่เนาะเบิ่งน้องจังสิฉลาดอยู่เด้
มีแต่ว่า
แต่มื้อก็บ่ได้ไปทางใดเนาะอยู่แต่เฮือนนี้
โดย
คำ มื้อใดเหงาๆแท้เจ้าก็ได้ไปดินทางไหนแน่นี่
บ่ได้ไปหลินใช่
บ่ได้ไปเลย
โดย
แต่อยู่เรือน
อยู่แต่เฮือน บัดอยู่เฮือนอยู่ซ่านนี่เจ้าช่วยเวียกพ่อแม่ได้นี่เจ้าเฮ็ดหยังแหน่ได้แหน่ มีหยังแหน่
เจ้านึ่งข้าวเป็นบ่
บ่เป็น
เฮ็ดกินก็บ่เป็น
นึ่งข้าวนี่บ่ได้เนาะ
ทอดไข่เป็นบ่
เป็นได้หนึ่ง
เฮ็ดหยังแหน่เป็นในครอบครัวนี่จ้ะเจ้าช่วยพ่อแม่แบบแบ่งเบาภาระแม่พ่อแม่ได้นี่เจ้าเฮ็ดหยังแหน่
ล้างถ้วยได้
ล้างถ้วยแล้วก็มีหยังอีก
ล้างถ้วย
มีหยังอีกแหน่
กินเองได้อยู่บ่
เฮ็ดกินเองยังเฮ็ดได้
อ๋อล้างถ้วยแล้วก็เฮ็ดกินเองแต่บ่ต้องช่วยพ่อแม่ก็ได้เนาะตรงนี้เนาะ
เนาะถือว่า
อ๋อ
เพิ่นมีความสามารถอยู่
โดย
ชื่อว่าเพิ่นเป็นอันนี้เนี่ยก็ช่วยตัวเองบ่ได้
ก็เพิ่นก็ โดยเพิ่นก็บ่ได้เป็นภาระพ่อแม่ปานใดเนาะเพิ่นก็เฮ็ดเวียก ถือว่าได้อยู่โดยโลกานี่ได้บ่
ได้
โลกาก็ช่วยพ่อแม่ก็ได้ได้บ่สิเอ้ย
อืม
ถือว่าเราก็เริ่มพัฒนาแบบว่า ช่วยตัวเองเนาะหรือว่าช่วยพ่อแม่นำเนาะคนรอบข้าง
ว่าแล้วของแนว เกิดมาก็เป็นอันนี้คันเฮาบ่หาเฮ็ด
โดย
คันบ่ เซาะคันบ่เฮ็ดก็ เจ้าสิอยู่แบบซั้นบ่เนาะ
โดย
มันต้องจำเป็นไปซะความจำเป็นของน้องเพิ่นพี่น้องเอ้ย
แต่เพิ่นถึงว่าเพิ่นเป็นแม่ชีเพิ่นก็บ่อยากเป็นภาระแม่ปานใดเนาะแต่น้อยเพิ่นก็ยังว่าเป็นภาระแล้วเพิ่นก็อยากแบบว่าอยากช่วยตัวเอง
แม่น แม่นๆ
บ่อยากให้แม่เฮ็ดให้แล้วนะแบบนั้นประมาณนี้เนาะ เพิ่นก็
ก็น่าสงสารอยู่พี่น้องเอ้ย
โดย
ในเรือนนี่ก็ บ่ได้มีห้องน้ำบ่
บ่
อ้าวขออนุญาตนำเวลาน้องปวดหนักปวดเบาเด้
บ่ บ่ได้ค่ะ
ใช้แพมเพิร์สบ่
โดย
โอ
เพิ่นใช้แพมเพิร์สเด้
้
ที่ว่าเพิ่นอยากต้องการเพิ่นว่าเพิ่นอยากได้แพมเพิร์สแล้วก็กับข้าวนี่เพิ่นว่าเนาะ
โอ้
อ๋อที่ว่า
เหี่ยวบ่ปกติก็เลยว่า
เงียบบ่ปกติ
โดย
มันเป็นไปได้เงียบบ่ปกติ
เหี่ยวตลอด
เนี่ยออกเลยนะมัน
แบบว่าอยากออกยามใดก็ออกกันจังซี่บ่
เนี่ยคือกัน
โดย
เดี๋ยวเขานอนหลับได้บ่บ่ซั่นบ่
รับก็รับยางก็ออกมันไปก็ออกนะยังมันจะออกก็
เอ
โอ
ออก
อ
้บัดนี้ออก
ถ่ายคือกัน
ถ่ายก็บ่ได้ถ่าย
ถ่ายเบาถ่ายนักคือกัน
เป็นแต่น้อยพุ่นเนาะ
โดย
อืม มันก็เลยใช้แพมเพิร์สมาตลอดเลย
แต่ว่าอาการโรคประจำตัวของน้องนี่ถือว่า ขออนุญาตนำ FC เนาะถือว่าถ่ายหนักถ่ายเบานี่แบบออกแบบบ่ฮู้โต
อื
เนาะว่าสิ
ม
ประมาณนั้นพี่น้องเอ้ย แต่ว่าเพิ่นเป็นแต่น้อยพุ่นแล้วเนาะแต่ว่าใหญ่ก็ยังเป็นคือเก่าอยู่ แต่เพิ่นต้องการคือว่าแพมเพิร์สใส่เวลาเพิ่นออกมันหยังก็ สิได้บ่เปื้อนไปทีบเนาะ
อืม
ประมาณนั้น
โดยส่วนตัวแปลว่า
ถือว่า
คือน้องเว้า
เป็นมาแต่เกิดเด้เนาะ
แม่น
บ่แม่นว่าก็เป็นได้ ถือว่าห้องน้ำห้องในก็ยังบ่ได้เนาะนี่เนาะ
ว่าบ่มี
ห้องน้ำก็ยังบ่มี อาบน้ำอาบในก็อาบเป็นแปลนที่ได้บ่
โดย
โอ้ยเนาะก็เป็นแสบเป็นสาวในแบบ ก็บ่กล้าอาบได้ <laughs> ต้องมีห้องน้ำได้ซุมื้อนี้เนาะ ขาดห้องน้ำเนาะทางเฮือนชานเพิ่นก็ได้
อืมอ่ะเป็นกำลังใจให้เนาะ
โด
สู้ต่อไป
ย
เอาก็มาถ่ายเรื่องราวอัปเดตน้องรจนาให้เบิ่งพี่น้องเพราะว่าเพิ่นก็
โดย
อ่า
เป็นผู้คนที่น่าสงสารอีกคนหนึงเนาะ
แม่น
จังว่าซี่ ทางน้องเพิ่นก็พิการแน่แล้วก็ กับเพิ่นซุมื้อนี้เพิ่นก็พยายามช่วยตัวเองแบบบ่อยากให้เป็นภาระของแม่หั้นนะถือว่าน้องก็เก่งหลายเนาะ
อืม
เป็นกำลังใจให้
แม่น
มีหยังแหน่บ่สิ
จังเงินนี่เจ้าก็จักอยู่บ่เงินใบหยังใบหยัง
รู้จักอยู่แต่ก็จักบ่หลาย
จักอยู่ ใบใหญ่สุดแม่นหยังใบใหญ่สุดใบเงินนี่
ฮะ
ใบใหญ่สุดแม่นใบหยัง
ไอ้แซน
ใบแสน อืม
ไปห้องเนี่ยห้องไปเซ็นไปยังอ่ะจะจักบ่ ลองดู บ่จักครับเออน้อง
บ่จักแล้วแนมพ่ออยู่บ่จัก
เออธรรมดาเนี่ยเราก็ทางน้องเราก็บ่เข้าโรงเรียน
ทางน้องก็บ่ได้ไปทางใดเนาะชื่อร้านค้าร้านขายก็ได้ไปอยู่บ่นะ
เวลาน้องไปซื้อเด้ซะน้องเคยไปซื้อบ่ซื้อเองแบบซื้อเองเขาทอนมาเงินฮะ
บ่ เคย เคย
เคยไปอยู่
เขาทอนเงินมาน้องฮู้บ่ล่ะ
รู้อยู่
อืม
อืม
จะไปซื้อใบแสนนี่ซื้อมาซื้อ ก็สิชื่อว่าซื้ออัน5,000นี่เขาจะทอนได้จะซื้อใบแสน
ไปซื้อมา
นี่น้องก็จักอยู่
เขาสิมาแล้วบัดเนาะเออก็ถือจักอยู่
95 เด้เนาะ
เออเพิ่นก็ใช้เงินเป็นอยู่เด้นี่
ถือว่า ใช้เงินเป็นอยู่พี่น้องเนาะ
แต่ว่าฮู้จักก็บ่หลายปานใดเนาะ
ได้
มีช็อตหนึ่งตอนน่ะที่ว่า มามอบเงินให้เราช่วงน่ะ ใบแสนนั่นแหล้วเรานับว่า10แสนแล้วว่ะ
ว่า <laughs>
<laughs> ก็แม่นเราอยู่10แสน
ก็แม่น10 แสน
มันก็เอิ้นอีกอย่างหนึงก็ล้านหนึงเนาะ
เออล้านหนึ่งเนาะ
ล้านหนึง ก็10 แสนของเราก็แม่นอยู่
อืม แม่นอยู่
<laughs> แล้วใบแสน10ใบเด้
ใบแสน แม่น
ทางน้องก็นับถืออยู่
ครับ
<laughs> แต่รวมแล้วก็ล้านหนึงเนาะ
อืม
ใช้รถถีบไฟฟ้าไปทางไหนแต่มันนี่คือบ่เห็น
เราขี่ไปดิ
คือว่าทางน้องเพิ่นก็ขี่รถถีบไฟฟ้าได้เด้บ่สิ
เออมันขับได้บ่
ได้
อ๋อ
เพราะแต่ในมือก็นั่งใส่นั่งรถไฟฟ้าได้ไปเนาะ
โดย
พอปั่นรถถีบก็บ่ได้
ได้ว่าหันได้มันก็ได้แล้วเจ็บตีน
ได้แต่ตอนน้อย ตอนใหญ่ขี่บ่ได้นะ
อ๋อแต่น้อยเจ้าขี่ได้อยู่ปั่นได้อยู่รถถีบน่ะ
ได้
บัดใหญ่มาแล้วปั่นบ่ได้บ่ เป็นหยังเจ็บตีนนะบ่ที่คือเป็นจังไดคือปั่นบ่ได้ หึ
บ่ได้
หึ
ขี่ทีเดียวบ่ได้เจ็บ ขี่หึงจึงเจ็บ
อืม คือว่า เกือบน้องใส่กะเกือบโบกคนละสีเด้บ่สิเอ้ย
บ่
คือเห็นคนละสีแล้วใส่แล้ว
<laughs>
<laughs> คือใส่คนละสีไปซั่น
อืม
บ่มันบ่เลิง
อืม ก็ซื้อใหม่มาใส่แล้วเป็นหยัง
ชื่อแล้วจนใส่
มันใส่บ่ได้มันใหญ่พวก
มันใหญ่
มันได้แบบบูดนะมันมือตัวบูดแบบนั้น เกือบไปรุ่นใหญ่
ซื้อมามันใหญ่โพดใส่บ่ได้
โดย
มันเริ่มมันตกออก
อืม
เออเขาปีนไปแล้วตกออกติดนอก
มันสิเฮาก็ซื้อซ้ำนี้แล้วเฮาก็บ่ซื้อหยังเฮาก็
มันบ่มี
บ่มี
บ่ซิโนประกอบยังบ่มี
อืมซิโนไกลบ่จากนี้เนาะเคยไปบ่ซิโนเจ้าเคยไปบ่
บ่เคย
บ่เคยไป
ยังบ่เคยไป
ซิโนแล้วเคยไปบ่ตลาดซิโนนี่
เลยดอก
เออ
ฮะ บ่เคย
<laughs> ยังบ่เคยเนาะ
ถ้าว่าไปก็สิได้ย่างไปเลาะมันก็
ยังบ่เคย
ยากลำบากเลยเนาะ
ย่างเขาอัน ฮัดค่าเข้าบ่ได้ไปก็ได้ไปก็อยู่ในรถแล้วอยู่นอกแล้ว
เอ อ
อืมไปก็
ไปก็นั่งน้ำรถแหล้วเนาะ
บ่ได้เข้าตลาดนำหมู่ครับย่างบ่ได้
เลาะมันบ่ได้วันนี้ก็ไปก็ได้แต่ก็เลยบ่อยากไปเลย
อืม
บ่ได้ไป แม่
ที่ว่าทางน้องอยากได้ช่วยตัวเองเนี่ยมีหยังแน่นี่ บ่น้องรจนะ
ไปกับแม่ก็ไปกับแม่กับจองแม่ไปแม่
ฮะ แบบรถพวกรถเข็นรถหยังแบบพวกไม้ค้ำไม้หยังนี่เจ้าบ่ได้ต้องการบ่
ต้องอยู่
ฮะอยากได้หยังแน่เจ้าอยากได้อยู่บ่รถเข็นบ่หรือว่าไม้ค้ำไม้หยังนี่
อยากได้อยู่
พอมาช่วยพยุงตัวเองเนาะ
เจ้าเขามีเอื้อยบ่
มี
เพิ่นไปหาเงินบ่
โดย
เพิ่นฝากเงินมาให้ใช้อยู่บ่
รู้สึกก็บ่ค่อยผากเท่าไหร่
โดน
ผากมาให้น้อง
โดนๆฝากเทื่อหนึ่งว่าซั่นเนาะ
โดย
เพิ่นก็โทรมาเล่นนำอยู่บ่
โทรมา
จังใดก็เป็นกำลังใจเนาะบ่สีเนาะ
เป็นลูกหลาบ่เป็นลูกหลาบ่
เป็นลูกหลาแหละว่า แม่นบ่เจ้าเป็นลูกหลาบ่เจ้าน่ะ
ยังมีน้องอยู่บ่ฮะ
นี่ผู้ชายนี่ฮะ
เออมีน้องผู้ชายผู้หนึ่ง
เออมีน้องชายหลาอีก แต่ว่าเพิ่นยังมีน้องอยู่พี่น้องเอ้ย โอเคเนาะเฮาก็มาเยี่ยมมายามมาแวะ ถามข่าวเด็กๆน้อยๆเนาะพี่น้อง
แม่นเรื่องราวรจนาน้องรจนากับประมาณนี้พี่น้องเอ้ยเนาะเฮาก็บ่อยากรบกวนทางน้องเพิ่นหลาย
เรื่องราวของน้องรจนา โดย
เพราะว่าเฮาก็ยังมีเวียกธุระปะปังที่จะไปต่ออยู่เนาะก็ฝากติดตาม
เจ้า
ว่าทาง
เป็นกำลังใจให้น้องเพิ่นแน่เนาะ
เฮาสิไปทางใดต่อเนาะพี่น้องเนาะ คลิปนี้ก็ฝากเป็นกำลังใจให้ทางน้องรจนาเพิ่นพี่น้องเนาะก็สู้ชีวิต ตั้งแต่ น้อย
น้อยโดย
จนใหญ่พี่น้องเนาะ
นะ
เลิกแล้วก็กินเด้อเพิ่นเด้ออย่ามัน
โอ้ย
น้ำมันเย็นนะนี่
โดย
ถือมา
คำว่าอยากได้ฮ้อนก็อุดเอาอีกเนาะนะ
เดี๋ยวแม่น้ำมันร้อนก็อุ่นเอาอีก เนาะมานี่ก็บ่ได้มีหยังมาฝากมากมายหลายพี่น้องเนาะ
โดย
ก็โตล่าทั้งน้องเพิ่นไปบัดนี้แหละ
อ้าวสบายดีน้องล่ะ
ไปนะสบายดีเนาะ
สบายดี
โดย
โอเคเนาะสบายดีเด้อสู้ๆเด้อเป็นกำลังใจให้เนาะ
ลาพระจากพี่น้องเนาะ
โอเคพี่น้องเอ้ยคลิปนี้ก็จะได้อำลาพาจากพ่อพี่น้องเนาะ พอไว้สิกลับไปเด้อไปเด้อสบายดีเด้อโดยอยู่ดีมีแฮงเป็นกำลังใจสู้ๆเนาะ ใกล้ฮอดน้ำเรียกน้ำหน้าเด้อพี่น้องเอ้ย สำหรับคลิปนี้ก็พอผิดประการใดก็ขอโทษขออภัยนำพ่อพี่น้องเนาะแล้วก็ฝากพ่อแม่พี่น้องพิจารณาเบิ่งกับน้อง รจนานํพี่น้องเอ้ย ก็เพิ่นก็เป็น พิการเนาะ ถ้าว่าผิดประการใดขอโทษขออภัยนำเด้อพ่อแม่พี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ พ้อกันในคลิปหน้าคลิปต่อไปพี่น้องเนาะว่าไปทางใดพี่น้องเอ้ย สำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดี ช่องทางติดต่อ